ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการศึกษาของ Baldi Basic ขั้นพื้นฐานของฉันเอง
ครับสวัสดีนะครับ อยู่กับผมเองผมก็จะปีเดอะแคทวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติ บาวดี้นะครับ เย่ตอนนี้อยู่ในช่วงใหม่นะครับ ก็คือช่วงบาวดี้ไทยแลนด์หรือว่าประวัติทุกตัวละครนั่นแหละโอเคนะครับ เย่ผมจะเย่ทำไมนะครับ ไปดูในวิกิก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บาวดี้สายพันธุ์มนุษย์ ไม่เชื่อ สิ่งที่บาวดี้ชอบคือผู้เล่นตอบคำถามถูก และการเล่นซ่อนแอบ และก็การตีเด็กนักเรียน อือหืออ่ะใช่นะครับ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ และบาวดี้ก็ชอบแอปเปิลนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบคือผู้เล่นตอบคำถามของเขาผิดนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วอะเพศชาย งาน คุณครู หัวหน้าแคมป์ แล้วก็ farmer พันธมิตรทุกตัว ทุกคนนั่นแหละ ทุกคนในโรงเรียนนี้ เออ โรงเรียนที่เราอยู่นี่แหละ ไม่ใช่โรงเรียนที่เราอยู่ โรงเรียนของ Baldi Basic เออ ใช่ใช่ใช่ ส่วนศัตรู ก็คือเราตอนที่เราตอบผิด แล้วก็ โจ โจบัสอะรู้จักไหม คือเนื้อเรื่องของ Baldi ต่อเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือเอาตอนเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ นะ โอ้ลืมไป Baldi ปรากฏทุกภาคด้วยนะครับ Baldi นะครับ มีเนื้อเรื่องคือเราจะไปแบบจะไปเก็บสมุดให้เพื่อนใช่ไหม Baldi ก็มาท้าเรา และเราตอบผิด Baldi ก็เลยมาตีเรา แต่เราก็ออกได้นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของ Baldi Basic หนึ่งจุดสี่ ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันก็คือเนื้อเรื่องของ Baldi หนึ่งจุดสาม นั่นแหละ บ่าต่อไปเรามาดู Baldi Camping กันดีกว่า Baldi Camping ก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ Baldi Camping ก็แค่แบบ Baldi ก็เชิญเรามาแคมปิ้งใช่ไหม แต่ให้ก็ก็ทำตามที่ Baldi บ่นนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราทำไม่ได้ Baldi ก็มาตีเราแค่นั้นเอง เราข้ามมาที่ Baldi Plush ดีกว่า Baldi Plush จะชวนเรามาเล่น Hide and Seek นะครับ ใช่ มาเล่น Hide and Seek นั่นแหละ Hide and Seek เออ แล้วเราก็วิ่งไล่กันวิ่งไล่กัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีจุดจบนะครับ ก็ยังแบบเขามันยังเป็นเนโมอยู่นะครับ ลักษณะของบาวดี้ บาวดี้คือตัวละครหลักที่จะมาไล่ล่าและฆ่าเราได้คนเดียวนะครับ ลักษณะของเขาจะเสื้อสีเขียว รองเท้าสีน้ำตาล แล้วก็มีมือที่เหมือนกับโครงกระดูก แล้วก็กางเกงสีน้ำเงิน แล้วก็หัวล้านนะครับ ไม่ได้หัวล้านเราก็แค่มีผมเส้นเดียว แล้วก็ตาไม่ใช่สีปากสีแดง แล้วถ้าบาวเราตอบคำถามของบาวดี้ผิดนะครับ คือบาวดี้ก็จะเหมือนเดิมเลยครับ แค่ถือไม้บรรทัดมาตีเราแค่นั้นเอง ส่วนไอ้บาวดี้ตอนฉากจบสุดท้ายนะครับ หรือว่าหรือว่าฉากจบที่เราตอบผิดหมดนั่นแหละ คือบาวดี้นะครับ ถูกยืดนะครับ ตอนแคมปิ้งก็บาวดี้จะใส่หมวกแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ บาวดี้ก็จะ สะพายกระเป๋านะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนบาวดี้ฟาร์มเขาก็จะมี ปากแบบมี มีข้าวสารลี ติดตรงปากเอาไว้ แล้วก็มีหมวกเป็นฟาร์ม แล้วก็ใส่เสื้อแนวฟาร์มเลยครับ เออ แล้วส่วนบาวดี้พัชนะครับ มันก็ไม่มีนะครับบาวดี้พัชมันก็ปกติเลยเนาะ จบแล้วครับ โอ้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าคนอื่นไปทำประวัติบาวดี้ที่ มันคือประวัติอย่างเช่น แบบบาวดี้เขาตัด เขาเป็นบ้าเพราะหัวล้านแล้วเขาได้พลังวิ
พอพอพอ